สวัสดีครับผม เอ็มซี Electronic นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง INVERTER นะครับ DC 12 โวลต์ Output 220 โวลต์นะครับ ก็คือ หม้อแปลงไฟนะครับจาก 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์ ได้ที่ 100 วัตต์นะครับ กรณี ใช้งาน overload นะครับเกิดการเสียหายนะครับ ทรานซิสเตอร์ของ ST นะครับส่วนมากจะต้องโละทั้งหมดนะครับตัวหนึ่ง ประมาณ60 บาทนะครับ6 4 24นะครับผม ซึ่งราคาแพงนะครับ อาจจะมีอุปกรณ์อื่นเสียหายนะครับอย่างเช่น IC ตอง5นะครับ NE 555นะครับผม TIP นะครับ41 42นะครับผม อุปกรณ์พวกนี้นะครับ จะ ยกออกทั้งหมดนะครับไม่ใช้นะครับเพราะว่าเกิดความยุ่งยากแล้วก็ได้วัตต์ ที่น้อยนะครับผม นะครับก็จะตัดออกอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวที่ใส่ นะครับ ก็จะเป็นบอร์ดแปลง INVERTER นะครับ ของใหม่อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับผม ฝั่งนี้นะครับจะเป็น สาย ที่มาจากหม้อแปลงนะครับ center นะครับเข้าขากลางนะครับ แล้วก็ไฟ12ซ้ายขวานะครับ ส่วน ขั้วนี้นะครับเป็นไฟเลี้ยง ชุดไดนะครับผมชุดได นะครับ ก็ตัวนี้เป็นไฟบวก นะครับ แล้วก็ไฟลบ นะครับผมไฟบวกทางนี้ไฟลบนะครับ วิธีการต่อนะครับ center นะครับ จะเข้าไฟบวกอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไฟบวกต่อถึงกันนะครับเราต่อแค่เส้นเดียวก็ได้นะครับผม ผมจะให้ดูที่หม้อแปลงนะครับ ไฟลบนะครับ เข้าตรงนี้นะครับผม หม้อแปลงนะครับ ซ้ายขวานะครับ ผมใช้การบัตรี ขออภัยนะครับภาพหลุดจากเฟรมนะครับถ่ายทำคนเดียวนะครับผมจะใช้การแบตเตอรี่นะครับผม หม้อแปลง 12 โวลต์นะครับเข้าทางด้านซ้ายด้านฝานะครับฝั่งไหนก็ได้นะครับสลับกันได้ส่วนตัวหม้อแปลง นะครับ center นะครับเป็นไฟบวกที่มาจากสวิตช์นะครับผม ครับ จุดนี้นะครับต่อถึงกันนะครับผม นะครับแล้วก็มีกาวนะครับ แล้วก็มีการต่อสาย กาวไปที่ LED นะครับเพื่อ แสดงสถานะ ออนของเครื่องนะครับผม บอร์ด INVERTER ตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับผม 12 โวลต์ 300 วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นกำลัง จะเหลือนะครับผม บอร์ดไม่ร้อนนะครับตัวนี้ใช้ MOSFET นะครับไม่ได้ใช้ทรานซิสเตอร์ อย่างของเก่านะครับ ซึ่งตัว MOSFET นะครับจะทนกระแสได้สูงกว่านะครับทำให้ไม่เกิดความร้อนนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็มาดัดแปลงการ ยึดติดนะครับเข้าไปข้างในนะครับ นะครับผมส่วนของทาง หม้อแปลงเอาพุตนะครับที่เป็นไฟ220นะครับ ฝั่งทางนี้ นะครับเราไม่ได้ ทำอะไรเลยนะครับไม่มีการดัดแปลงนะครับผมก็ทำแต่เฉพาะฝั่งไฟ12โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นสาย ไฟ12โวลต์นะครับ ขั้วแดงนะครับไฟบวกนะครับสายสีดำไฟลบนะครับ เปิดเครื่อง นะครับ LED ติดปกตินะครับผมจะใช้โหลดเป็น พัดลม นะครับในการลอง นะครับ พัดลมหมุนได้ปกตินะครับ ซึ่งถ้าเป็น บอร์ดไดตัวเก่านะครับขยายที่เป็นตัวของทรานซิสเตอร์ นะครับ จะไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผม จะใช้งานได้ดีกว่าเก่าต้นทุนถูกนะครับผมซื้อมาที่ ไม่รวมค่าขนส่งนะครับอยู่ที่ตัวละ146 บาทนะครับผมสั่งมาจากจีนนะครับใน Lazada นะครับผม ก็ search หาคำว่าบอร์ดแปลง INVERTER นะครับผมใส่ได้จนถึง300 วัตต์นะครับผม คุ้มมากนะครับตัวนี้ นะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ ท่านที่ ซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับที่ ซ่อมแล้วหาอะไรไม่ได้เกิดความยุ่งยากความไม่ทนทานนะครับผม ก็ฝากนะครับติดตามช่อง MC นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสวัสดีครับ